ส่งเขาก็ได้ ผมหัวหน้าวินนายนิคม
พี่พี่เอางี้
หนูต้องการจะไปตอน
ผมจะไปตรงเนี้ยผมมีผมมีเรื่องด่วนจะไปโรงพยาบาล
ผู้โดยสารอย่าพึ่ง สวิน
เขาก็ห้ามรับ ในนิคมก็ห้ามรับ คุณต้องเข้าใจผมมั่งดิ
ดูครับมาจอดรถขวาง
พี่มันมีป้ายตรงไหนว่าห้ามรับ
ฮะ คุณไปถามในนิคมไหม
ไม่ผมไม่รู้
หนูต้องการจะไปตอน
แต่ผมจะไปตอนนี้
ก็เขาห้ามเขาห้ามแล้วแท็กซี่มันจะรับทำไมล่ะ
เขาเดือดร้อนเขาจะไปโรงพยาบาลแล้วคุณจะอะไรนักหนา
เขาจะไปโรงพยาบาลผมก็รู้แล้วว่าเขาจะไปโรงพยาบาลคุณก็น่าจะรู้ว่านิคมมันก็ห้ามรับ ผมเขาห้าม
ขอครั้งหนึ่งได้ไหมหนูจะรีบไปโรงพยาบาลแม่หนูป่วยอยู่โรงพยาบาล
ฮะ
จะไปแล้ว
ก็มันไม่ใช่ก็เขาห้ามเขาห้ามรับอะใจทำไงอะ
พี่ พี่ปล่อยไปมันก็จบแล้วมันติดรถ
ฮะ
มันติดคัน
เขา
เขาก็ห้ามรับแล้วว่าในนิคม
อื่นคุณอะไรนักหนา
พอแล้วก็
คุณอนุโลมครั้งเดียวไม่เป็นไรนะ
คุณอนุโลมครั้งเดียวกันคุณก็ตลอดเดี๋ยวเขาก็มารับได้เลย
พี่หนูเพิ่งไปครั้งแรกครั้งเดียว
เขาจะไปโรงพยาบาล
นายนิคม
จะไปโรง
เขาก็
อ่ะ
พยาบาล
ไม่รู้ แล้วคุณจะอะไรนะ
คุณก็รู้ไม่ใช่คุณไม่รู้แท็กซี่อ่ะ
ผมรู้อะไรผมอยู่ในกรุงเทพผมจะรู้ได้ไง
ไม่ใช่แท็กซี่คุณรู้ทุกคนนะทุกที่นะ นิคมมาห้ามรับทุกที่